สวัสดีค่ะ
โอเคครับ นักมวยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ เป็นนักมวยที่บอกได้ว่าเป็นยอดมวยหญิงคนหนึ่งครับ เคยได้รางวัลใหญ่ๆ ของการกีฬาแห่งประเทศไทยมาแล้วนะครับ แล้วน้องคนนี้ครับ วันนี้ได้รับการคัดเลือกจาก WBC มวยไทยนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนนักมวยเยาวชนไปทำการแข่งขันในมหกรรมกีฬาครับที่แคนาดา ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 สิงหาคมนี้นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูขวัญข้าว พองเพชรหรือขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมค่ะ
โอเคนะครับ ใช้มาหลายค่ายเหลือเกิน เพราะว่าเราดังอ่ะมีใช้ค่ายอะไรมาบ้างครับ
ก็มีพอถ้าเป็นค่ายเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นลูกพ่อเสือค่ะ แล้วก็มาอยู่กับครูเล็กก็จะเป็นพอเมืองเพชร และล่าสุดมีสปอนเซอร์เข้ามาเป็นคุณแจ็คกี้ก็ใช้แจ็คกี้ยิมค่ะ
แจ็คกี้ยิมโอเคแจ็คกี้ยิมคืออะไรครับอ่ะ
เป็นผู้สนับสนุนของหนูค่ะ เรียกได้ว่าเป็นป๋าแจ็คกี้เลยก็ได้
อ๋อโอเค ต่อจากนี้ไปเราก็จะใช้สีเสื้อนี้ไป
ค่ะ
โอเค แนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเราชกมวยครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ชกมวยครั้งแรกตอน8 ขวบค่ะ
เพราะอะไรครับ
ตอนนั้นหนูแบบว่าเป็นโรคหอบค่ะ แล้วก็ซ้อมมาเรื่อยๆจนแบบรู้สึกว่าอยากเริ่มต่อยบ้างแล้วก็เลยเริ่มขึ้นชกเลยค่ะ
แล้วการที่เราไปต่อยมวยตอน8 ขวบเพราะอะไรครับที่บ้านเรามีคนเป็นนักมวยหรือทำค่ายมวยอะไรหรือเปล่า
มีคุณพ่อเคยเป็นนักมวยค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ ตอนสมัยชกมวย
สวยเอ้ยเสือซ่อนเล็บศิษย์อาจารย์ฉลองค่ะ
อ๋อเคยต่อยมวยนะครับ แล้วก็คุณพ่อก็เลยสนับสนุนตั้งแต่ 8 ขวบมาให้ขึ้นชกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อก็มาเป็นเทรนเนอร์เรา
ใช่ค่ะ
นะครับ น้องขวัญข้าวครับ ก่อนที่จะมาใช้ขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมใช้ชื่ออะไรเป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกก็ชื่อขวัญข้าวเลยค่ะ
และค่ายล่ะ ลูกพ่อเสือ
ใช่ค่ะลูกพ่อเสือมาเลย
อ๋อนะครับ ต่อยมวยครั้งแรกนะครับ ตอน8 ขวบแล้วก็ใครเป็นคนเทรนเนอร์ให้เราครับ
ตอนนั้นเป็นยอดแสนชัยค่ะสโสพิษ
อ๋อนะครับ ที่เป็นแฟนของสาวสิงห์
สาวสิงห์ค่ะ
และทำยังไงครับถึงเราถึงได้ไปเรียนมวยกับพี่เขา
ก็หนูก็ตระเวนซ้อมไปหลายๆค่ายค่ะจนไปอยู่เจอครูเขาที่ยิมออกกำลังกายแล้วหนูก็ซ้อมอยู่นานมากประมาณ2-3 ปีทีนี้หนูก็อยากขึ้นชกเขาก็พาหนูไปชกค่ะ
ครับ ตอนนั้นเจอพี่ยอดแสนชัยที่ไหนครับ ที่ไปซ้อมไปเรียนกับเขา
เป็นยิมออกกำลังกายค่ะพี่เขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นเทรนเนอร์อยู่ในนั้น
อ๋อที่ชื่อค่ายเลยครับจำได้ไหม
เดอะอารีนามวยไทยยิมค่ะ
แถวไหนครับ
อยู่แถวตลิ่งชันค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่ขวัญข้าวไปเรียนกับพี่เขาตอนนั้น ได้รับการแนะนำจากใครครับ
ไม่มีเลยค่ะคุณพ่อหนูขับรถตระเวนแล้วก็เจอค่ะ
ก็เหมือนกันรู้จักกัน
ใช่ค่ะ
ก็ฝากลูกคนหนึ่งเข้าไปเรียน
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เขาสอนเรา
ก็สอนดีมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่ครูหนูจะได้จากครูมีนมาเนี่ยเป็นเรื่องลูกบู๊ลูกชนค่ะ
เรียนกับพี่แสนชัยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอยู่ประมาณป2ค่ะ6ขวบ7ขวบประมาณนั้น
อ้าวอย่างนั้นก็ต้องเรียนกับครูก่อนที่เราจะไปต่อยมวยครั้งแรก
ใช่ค่ะหนูซ้อมอยู่นานมากกว่าจะต่อย
อ๋อ ซ้อมอยู่2 ปีแล้วขึ้นต่อยแล้วครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ครั้งแรกหนูแพ้คะแนนค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็แพ้อย่างภูมิใจเพราะว่าหนูก็เดินเต็มที่แล้ว
นะครับได้ค่าตัวไหมวันนั้น
ได้100ค่ะ
นี่คือ100 เดียวที่แลกมากับความรู้สึกนะและความภาคภูมิใจจนทุกวันนี้
ใช่
ต่อยที่ไหนครับงานอะไร
ต่อยที่แถวค่าย ลูกทรายกองดินค่ะ
ครับ
ฝั่งนู้นเลย
อ๋อก็ของที่ตระกูลมวยเขาจัดอยู่เป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ไปเปิดตัวครั้งแรกที่นั่น
ใช่ค่ะ
ตอนอายุ8 ขวบ
ใช่ค่ะ
อ้าวหลังจากนั้นครับเราเรียนรู้แล้วว่าเราเนี่ยยังเก่งไม่พอ หลังจากไฟแรกแล้วยังไงต่อครับ
หลังจากไฟต์แรกกลับมาหนูก็ซ้อมอีกค่ะซ้อมอยู่ประมาณอีกไม่ถึงปีค่ะแล้วหนูก็ไปต่อยอีกทีที่กำแพงเพชรหนูก็ครั้งนั้นหนูแพ้น็อกค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตก็เสียใจมากๆแล้วก็ตอนแรกคิดว่าอาจจะเลิกมวยเลยด้วยแต่ก็ซ้อมต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ เท่ากับเปิดตัวก็ยังไม่สวยงาม
ยังค่ะ
แล้วเราไม่ละความพยายามทำไมถึงไม่ละความพยายามครับ
หนูรู้สึกว่าแค่ครั้งสองครั้งมันไม่ได้เป็นแบบ คำตอบว่าเราจะทำสิ่งนั้นไม่ได้หรือว่าเราจะ เป็นนักมวยที่ดีไม่ได้ค่ะถ้าเราพยายามเราจะถึงจุดหมายแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเอง
โอเคและคุณพ่อได้ให้กำลังใจอะไรกับเราบ้างครับ
ก็บอกค่ะว่าตอนพ่อเป็นนักมวยก็ไม่ได้ชนะตั้งแต่ครั้งแรกสองครั้งแรกก็ต้องแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆแล้วต้องฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำมันได้ค่ะ
ครับอ่ะโอเคครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไม่ประสบความสำเร็จแล้วเรามาประสบความสำเร็จตอนไหนครับแจ้งเกิดตอนไหน
ถ้าชนะครั้งแรกเนี่ยจะเป็นครั้งที่3ค่ะแต่ถ้าเอาที่แบบแจ้งเกิดแล้วคนรู้จักหนูจริงๆเนี่ยจะเป็นเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วค่ะ
ก็คือตอนนี้เรา65ก็ประมาณทักปี62ก่อนโควิดระบาดถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูโดดเด่นขึ้นมามากเลย แจ้งเกิดรายการอะไรครับชกกับใคร
แจ้งเกิดรายการมวย Hardcore ค่ะของช่อง8ตอนนั้นหนูชกกับเซเลสแฮนเซนค่ะ
ครับ
ก็ชนะน็อกในยกที่3ค่ะ
อ่า
ก็ชนะที่โดดเด่นขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นฟอร์มที่ผิดตาจากครั้งแรกที่หนูต่อย Hardcore ด้วยครั้งแรกหนูมาแบบเด็กไม่เป็นอะไรเลยโดนเขาต่อยเละแต่ว่าพอมาครั้งที่2หนูก็ดีขึ้นมาจนผิดหูผิดตาทำให้ทุกคนติดตามค่ะ
อืม ด้วยสไตล์การชกเป็นยังไงครับถึงได้ติดหูติดตาคน
ก็เดินบู๊เดินแลกค่ะมีลูกล่อลูกชนที่หนักแน่น
แล้วเรามีฉายาด้วยนะทุกวันนี้ได้จากไฟนั้นเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้มาก่อนได้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ต่อยเลยค่ะ
ต่อยครั้งแรกที่
มีนบุรีค่ะแถวมีน
มีนบุรีแปลว่าก่อนที่เราจะไปต่อยออกทีวีเนี่ยเราต่อยที่มีนบุรีสะสมกระดูกมาก่อน
ใช่ค่ะ
และคนแถวนั้นก็เลยให้ฉายานามเรา
คนที่ตั้งฉายาให้หนูเป็นทับทิมแดงศิษย์หลวงพ่อพูนค่ะ
ครับ
ตั้งให้ว่ารถถังเมืองนนท์ค่ะ แล้วหนูก็ใช้มาตลอดเลย
แล้วก็ยึดสไตล์การชกแบบนี้มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นรถถัง
เพราะว่าหนูเดินบุกไม่เคยถอยเลยค่ะ แล้วก็หนูอยู่จังหวัดนนท์ด้วยก็เลยเป็นรถถังเมืองนนท์ค่ะ
โอเค เราต่อยชนะติดต่อกันมาหลายครั้งเลยนะเรียกว่าเป็นปีทองเลยนะครับปีประมาณ62เนาะ
ค่ะ
เราได้รับรางวัลอะไรครับ
ได้รางวัลมวยหญิงยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยค่ะ
เห็นไหมนะครับและก่อนหน้านี้ ผมจำได้ว่าเคยได้คาดเข็มขัดเส้นสวยๆหนึ่งเส้น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นเข็มขัดอะไรครับ
เป็นแชมป์มวยหญิงรุ่น 128 ปอนด์แห่งประเทศไทยค่ะ
126ป่ะ
เออใช่ค่ะ 126 ค่ะ
126นะครับเป็นแชมป์ของประเทศไทยนะครับสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยรู้สึกวันนั้นได้ที่โคราชไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเนี่ยฮะ ชนะนักมวยเบอร์ต้นๆเลยนะครับวันนั้นผมก็ไปดูน้องเขานะครับแล้วก็เขาก็ทำความสำเร็จมาครับนอกจากได้รางวัลระดับประเทศแล้วก็ได้เข็มขัดของจริงๆมาคาดด้วยนะครับหลังจากนั้นเส้นทางเราก็เหมือนกับมีโควิดมาระบาดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงครับช่วงโควิดที่ผ่านมา
ช่วงโควิดหนูก็มีคุณพ่อใช่ไหมคะเป็นโควิดตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่หนูก็กักตัวอยู่แต่บ้านหนูก็พยายามฟิตร่างกายตัวเองโดยการวิ่งกระโดดเชือกแล้วก็พยายามซ้อมให้ร่างกายแรงไม่ตกอะค่ะ
ครับ
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ดูจาก Facebook หรือดูจาก Instagram ที่น้องเขาลงบ่อยๆนะครับ เป็นนักมวยที่ขยันซ้อมมากเลย
ใช่
เอาเวลาที่ไหนไปซ้อมครับ
ก็จะเป็นช่วงหลังเลิกเรียนค่ะที่หนูจะซ้อมส่วนใหญ่หนูจะซ้อมแบบทุกวันไม่ค่อยได้หยุดเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่ค่อนข้างแรงจะถ้าหยุดซ้อมนานๆแรงจะเหนื่อยง่ายแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเราซ้อมตลอดเวลาเนี่ยเรามีโอกาสจะชนะคู่ต่อสู้สูงค่ะ พ่อหนูสอนว่าให้ซ้อมรอรายการอย่ารอมีรายการแล้วซ้อมค่ะ
โอ้เนี่ยฮะเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จจากการฝึกซ้อมจริงๆครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีไอดอลไหมครับ
มีค่ะ
ใครครับ
เป็นพี่สาวสิงห์กับพี่สแตมแฟร์เทคค่ะ
โอ้โหสาวสิงห์สอโสพิศนะ นักมวยที่เคยได้รับรางวัลก่อนหน้าเรานะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวผมเองก็จำเขาได้นะครับสาวสิงห์นี่สมัยฮอตๆเนี่ยเรียกว่าสมาคม 2-3 สมาคมชิงตัวฮะ <laughs> เพื่อไปบอกว่าสาวสิงห์ไปรับรางวัลหน่อยนะครับนี่คือไอดอลและอีกคนหนึ่งก็คือสแตมแฟร์เทคเพราะอะไรครับสแตมแฟร์เทค
ใช่ค่ะ พี่เขามีความหลากหลายของการต่อยมากค่ะแบบเขาก็เพิ่งได้แชมป์พวกคิกบ็อกซิ่ง MMA มาหนูก็อยากเป็นนักมวยที่มีความหลากหลายแบบพี่เขาค่ะ
เราเรียนรู้จากทั้งสองคนถือเป็นยอดมวยหญิงทั้งสองคนแต่คนละยุคกัน
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนนะครับให้พูดนิดนึงเรา เรียนรู้อะไรจากเขาครับ
ก็ถ้าเป็นพี่สาวสิงห์นี่ก็จะเป็นเรื่องการฝึกฝนค่ะแล้วก็เรื่องอายุถ้าสังเกตนักมวยหญิงหลายๆคนจะหยุดต่อยตั้งแต่แบบอายุประมาณ20ใช่ไหมคะต้นๆแต่พี่สาวสิงห์เขาแบบยังต่อยถึงทุกวันนี้ทั้งที่แบบมีน้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยึดเขาเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ เขาดูแลร่างกายดีเนาะ
ส่วน ใช่ค่ะฟิตอยู่ตลอดเลย
อ่ะ ครับ
ส่วนพี่สแตมก็ นึก ยึดเรื่องความมุ่งมั่นเขาค่ะเพราะหนูก็รู้ว่ากว่าพี่เขาจะมีทุกวันนี้ได้ก็ยากเหมือนกัน
อืม
แล้วหนูก็อยากจะ go inter แบบพี่เขาด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ เคยไปต่อยต่างประเทศไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
สถิติการต่อยของเรากี่ครั้งแล้วครับ
83 ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ชนะทั้งหมด 69 ครั้งค่ะ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 11 ค่ะ
โอเค เท่ากับว่าการที่เราจะเดินทางไปแคนาดากับ WBC มวยไทยนี่คือเปิดตัวโกอินเตอร์ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อ่ะ พูดอะไรถึง WBC มวยไทยหน่อยครับ
ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เลือกหนูไปแข่ง หนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด แล้วหนูก็จะเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็ มวยไทยของเราให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะเอาเหรียญกลับบ้านให้ได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับ น้องขวัญข้าวเคยเป็นนักมวยที่อยู่ในคลินิกของ WBC มวยไทยด้วยนะ ตอนนั้นมาเรียนรู้อะไรกันบ้างครับ
ตอนนั้นมาเรียนรู้เป็นเรื่องการป้องกันตัวค่ะแบบ ทำยังไงไม่ให้เรากระทบกระเทือนทางสมองหรือร่างกายมากค่ะ
ซึ่งเขาจัดคุณหมอมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
เปิดคลินิกให้เรา แล้วเราก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่อยู่ในสายงานของ WBC มวยไทยเหมือนกัน นะครับ แล้ววันนี้ได้รับการคัดเลือกแล้วขอบคุณ คนที่ให้กำลังใจเราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ สัญญาว่าจะเอาเหรียญกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ
โอเค มีอะไรไปโชว์บ้างครับ
ที่แน่ๆเลยจะต้องเป็น skill ภาษาอังกฤษและก็หมัดของหนูค่ะ แล้วก็จะมีพวกวัฒนธรรมไทยเช่นการไหว้การทักทายค่ะ หนูจะเผยแพร่สิ่ง ดีงามของประเทศไทยให้เยอะที่สุดค่ะ
พูดถึงโรงเรียนหน่อย ตอนนี้เรียนระดับอะไรครับที่ไหน
เรียนอยู่ม.4 ค่ะ ที่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่โรงเรียนคุณครูแล้วก็ผอ.ที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปต่อยที่แคนาดาครั้งนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับที่เราเตรียมตัวไว้
ที่หนูเตรียมไปน่าจะประมาณเวท 58-60 โลค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ